สวัสดีค่ะวันนี้เราพาฉันพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ฟรังเฟิร์ตสเตเดียนนะคะวันนี้เรามาดูนะคะการเล่นฟุตบอลกันก่อนที่จะเล่นฟุตบอลก็เขาก็จะมีรายการอาหารให้คนรับประทานนะคะส่วนใหญ่แขกที่มานี่เป็นแขกที่มีเกียรตินะคะในเขาเรียกว่า European European ฟุตบอลนะคะของนี่ใหญ่โตมากเลยเนาะฟรังเฟิร์ตก็สนามฟุตบอลใหญ่โตมากเลยเรามาเชิญมาชมเลยนะคะวันนี้ว่าเขาเล่นยังไงมีอะไรกินบ้างเนาะอาหารเป็นยังไงนะคะ <laughs> อ่าวันนี้วันนี้ก็ขอให้มีความสุขนะคะดูฟุตบอลไปด้วยแล้วก็ดูการรายการอาหารไปด้วยนะคะเชิญชมได้เลยค่ะมีอาหารเยอะแยะเลยให้ดูนะคะแต่ว่าฉันช่วงที่อาหารที่ฉันอยู่เดี๋ยวนี้มันเป็นอาหารที่เขาเรียกว่า vegetarian นะคะคือไม่มีไม่กินเนื้อมีแต่ปลากับผักส่วนใหญ่จะเป็นไก่ด้วยนะคะ <laughs> นี่นะคะเชิญชมเลยนะคะเชิญชมเลยนะคะฟุตบอลค่ะวันนี้สนุกมากๆเลยนะคะและมีอาหารให้ทานด้วยสำหรับแขกที่มาเยือนนะคะ <laughs> ดูโต๊ะนะคะนี่โต๊ะอาหารกันนะคะนี่สำหรับผู้ที่แขกที่มาเยือนในการเล่นฟุตบอลนะคะเขามีฟุตบอลเสร็จแล้วเขาก็มีแขกมากินอาหารตามตามร้านค้านะคะเหมือนร้านค้าอาหารธรรมดานี่เนาะแล้วก็มีจัดโต๊ะจัดอะไรจัดโต๊ะจัดอะไรให้คนให้มาให้แขกมารับประทานนะคะนี่สำหรับเขารอแขกมานะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูรายการอาหารที่มีหลายอย่างนะคะนี่ก็เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเนาะ Kartoffeln ชีส Kartoffeln กินก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ก็มีผักสลัดมีปลา มีส่วนใหญ่จะเป็นปลากับผักนะคะเรียก vegetarian ปลากับผักแซลมอนนะคะ มีน้ำด้วยนะคะนี่เขาต้องเตรียมเอาไว้ก่อนช้อนส้อมนี่นะเขาเรียกนะที่วางอาหารร้อนนะคะใส่จานถ้ามีอาหารร้อนก็อุ่นแล้วก็ใส่จานให้แขกกินนะคะลักษณะนี่ตอนนี้ยังไม่มีแขกมานะฟุตบอลยังไม่เริ่มฟุตบอลยังไม่เริ่มนะคะอันนี้นะคะอ่านี่ก็จะเขาเรียกกันทีวีนี่จะออกมาถ้ามีฟุตบอลแข่งก็จะออกทางนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะนี่จะมีทีวีดูด้วยนะคะทีวีมีดูพวกนี่ทุกคนสามารถดูทีวีที่นี่ได้นะคะนี่นะคะเขาเรียกว่า Das Europa League Trikot นะคะกินนะคะมีทีวีดูเนาะ International International Dynamite Collection นะคะเรามาดูนะคะห้องนี้เป็นห้อง รับแขกสำหรับแขกมากินนะคะนี่เตรียมโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วที่โน่นเป็น stadium นะคะ stadium นะคะ stadium ฟุตสนามสนามฟุตเอ่อสนามฟุตบอลนี่นะคะนี่เป็นสนามฟุตบอลฟรังเฟิร์ตนะคะที่นี่ยังตอนนี้ยังไม่มีใครมาเล่นนะคะตอนนี้ยังไม่มีใครมานะคะเดี๋ยวรอสักพักถ้ามีฟุตบอลเล่นแล้วก็จะมาให้จะมาถ่ายให้ดูนิดหน่อยนะคะนี่นะคะตอนนี้ยังไม่มีใครมานะคะยังโล่งอยู่นะคะเดี๋ยวเอ่ออีกสักพักจะมีการเล่นแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนมาเพิ่มนะคะคนมานั่งที่สเตเดียมนะคะตอนนี้ไม่มีใครมานะคะตอนนี้ยังไม่เริ่มนะคะเขาเตรียมไว้ก่อนนะคะเห็นไหมคะสวยงามมากเลยนะคะสนามฟุตบอลสีเขียวชอุ่มเลยนะคะเนาะ <laughs> ทีนี้ก็เป็นที่ตู้ที่รับรองของแขกนะคะที่มาเล่นที่นี่นะคะมีโต๊ะอาหารมีแก้วมีชามมีช้อนสำหรับรับประทานอาหารนะคะแล้วก็มีทุกๆคนสามารถที่จะดูนี่สเตเดียมนะคะสเตเดียมที่โน่นนะคะฟุตบอลเล่นได้ที่นี่อยู่ข้างในนี่มันมันอบอุ่นนะคะข้างนอกจะเย็นนิดหน่อยแต่คิดว่าดูโน่นนะสวยงามมากๆเลยเนาะที่โน่นนะคะอากาศก็มันปิดนะคะอากาศไม่ร้อนไม่หนาวนะคะร้อนเนาะโอ้โหสเตเดียมนี่ยอดเยี่ยมเลยนะของฟรังเฟิร์ตเนาะอากาศหนาวฝนตกก็ไม่เป็นไรถ้าเล่นได้ตลอดนะเยี่ยมเลยนะคะอ่าเห็นไหมคะมีคอมพิวเตอร์เล่นที่โน่นนะคะคอมพิวเตอร์ข้างบนโน้นเห็นไหมทุกคนก็สามารถจะดูที่คอมพิวเตอร์ได้ <laughs> โอ้โหสวยงามมากๆเลยนะคะสเตเดียมที่นี่สวยงามมากๆเลยนะคะสเตเดียมสวยสีเขียวชอุ่มนะคะยอดเยี่ยมเลยเนาะของฟรังเฟิร์ตนะคะสเตเดียมสวยงามมากๆเลยนะคะใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะคะแล้วแค่นี้ก่อนนะคะเรามาดูนะคะตอนนี้เริ่มอาหารนะคะมีสปาเกตตี้นะคะอุ่นสปาเกตตี้ร้อนนะก๋วยเตี๋ยวอุ่นไว้ก่อนนะคะก็อุ่นให้มันร้อนนะคะตอนนี้เนาะอุ่นให้มันร้อนนะคะตอนนี้อันนี้ก็อุ่นให้มันร้อนก่อนนะคะรอไว้ก่อนนะคะยังไม่สุกนะคะมีกำลังสปาเกตตี้นะคะใส่มะเขือเทศซอสนะคะแล้วก็อันนี้มีสลัดนะคะแล้วก็ในตู้เรามาดูในตู้ก่อนนะคะว่าเอ่อในตู้นี้ที่ที่เห็นนะคะเอ่อเราเปิดมาในตู้นี่มีอะไรนะสลัดนี่สวยมากๆเลยสลัดแล้วก็มีเอ่อมีซอสนะคะแล้วก็มีขนมปังนะขนมปังใส่เนยเอ่อใส่ขนมปังใส่ที่โอเว่นแล้วก็มาใส่มีมีเนยแข็งนะคะสีขาวๆเนยแข็งนะคะต้นหอมโรยหน้าเนาะใส่เนื้อเอ่อส่วนใหญ่เป็นขนมปังอบนะคะแล้วก็ใส่เนยนิดหน่อยนะคะแล้วก็มีข้างบนนี่มีอะไรแซลมอนแล้วก็มีผักแล้วก็มีอย่างนี้นะคะขนมปังเหมือนเดิมแซลมอนผักเนยแข็งแล้วก็มีต้นหอมอันนี้ก็เหมือนกันนะคะข้างบนนี้เหมือนกันเนาะมีเหมือนกันเลยนะคะอ่าเพื่อนดูใกล้ๆสวยงามนะสวยงามมากเลยเนาะอ่าแล้วข้างล่างก็เหมือนกันนะคะสลัดนะเอ่ ตลาดอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะไว้สำหรับแขกมานะคะ เอานะคะไปหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้มาดูนะคะฟุตบอลกำลังเล่นเลยนะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวนี่ที่ฟรังเฟิร์ตนะคะ สนุกสนุกนะคะมีคนเยอะเลยนะคะเห็นไหมคะ คนเยอะเลยนะคะ สเตเดียนโอ้โหคนเต็มเลย ตอนนี้สามทุ่มที่นี่สามทุ่มสองสามทุ่มนะคะเริ่มสามทุ่มนะคะ ดูซิยังมีอะไรอะไรนะข้างบนนี้มันปิดนะคะอุณหภูมิอากาศนี่ที่นี่หนาวข้างนอกหนาวนะคะ แต่ว่าในสเตเดียนนี่อากาศอบอุ่นนะคะเขาเล่นกันได้วิ่งไปวิ่งมาไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวเนาะดูดินักฟุตบอลนะคะ ดูนะคะ <laughs> เห็นไหมคะสงสัยนะขยายนิดหน่อยนะอ่ะตอนนั้นคนนะคะ เนาะ อ่ะดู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 ที่คนวิ่งไปวิ่งมา อ่าเดี๋ยวดูก่อน คนวิ่งไปวิ่งมานะคะ <laughs> ตัวเล็กๆนะคะเอาแค่นี้ก่อนนะคะดูนี่นะขยายนิดหน่อยเนาะอ่าเขาแข่งกันนะคะที่นี่ที่ฟรังเฟิร์ตนะคะ ดูสินักนักฟุตบอลนะแข็งแรงมากๆเลยวิ่งไปวิ่งมานะคะ อ่าสเตเดียนมีคนเยอะแยะเลยนะคะดูสังสังเกตนะคะคนเยอะแยะเต็มสนามเลย นะคะที่นี่เห็นไหมฮะ เนาะ โอ้โหคนเยอะแยะเลยสนุกสนานมากๆเลยเอาละแค่นี้นะคะ ได้ดูได้เห็นแล้วเนาะฟรังเฟิร์ตสนามฟุตบอลนี่สวยงามมากๆเลยนะคะเอาละแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ อ่าตอนนี้ใกล้จะครึ่งแรกแล้วนะคะ เล่นกันสนุกสนานเลยนะคะตอนนี้ฟรังเฟิร์ตกับเบลเยียมนะคะหนึ่งต่อหนึ่งนะ คนเยอะแยะเลยเนี่ย คนเยอะแยะเลยนะคะ โอ้คนเยอะแยะเลยนะ คนเยอะแยะเลยนะ เอานะคะเห็นแล้วเนาะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ